เอาละครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับมาอยู่กับเคนนะครับผมที่ปีเตอร์กาลาดเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมจะมีรถเจ้าตัวนี้เลยนี่ Toyota Hilux Revo 2.4J นะครับผมต่อให้จะเป็นตัว J เนี่ยแต่รับรองว่าสเปคข้างในเนี่ยไม่ใช่ตัว J แน่นอนนะครับผม รายละเอียดเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปรับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับผมอยากจะบอกว่าคันเนี่ย แต่งมาเป็นแสน เดี๋ยว ไปดูกันเลย เราตามมาเลยนี่นะครับผมเริ่มแรกมาก็จะมีบังโคลนมาให้นะครับผม แล้วก็ล้อเนี่ยได้ล้อเป็น แม็กขอบ 16 นะครับผมแล้วก็มี กรอบตรงไฟให้นะครับผม มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย ชุดแต่งเนี่ยอันนี้ก็เป็นโครเมียมด้วยนะแล้วก็มีตรง แต่งจมูกมาให้ ดูสวยงามดุดันดี นะครับผม แล้วกระจกมองหลังนี่นะครับเป็นกระจกโครเมียมนะครับผมมีไฟเลี้ยวกระจกข้างมาให้นะครับผมแล้วก็มีตาสัญลักษณ์ Hilux อยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีบันไดทางขึ้นให้ นะครับผม นี่ตรงมือจับก็มี ติดกันรอยแมวนะครับผมรอยเล็บแมว มีเขียนคำว่า Revo ไว้แล้วก็นี่เลย มี cab มาให้ นะเป็น cab ของ Carry Boy นะครับผมแล้วก็ มี rack หลังคามาให้นะครับเผื่อใครอยากจะไปเที่ยวต่างจังหวัด ขนมอไซค์ขนมอไซค์ไม่ได้ดิขนจักรยานได้ ใส่กระป๋องกระเป๋าอะไรก็ได้ นะครับผม นี่เลยด้านหลังก็มีบังโคลนมาให้นะครับผมที่ปิดน้ำมันเนี่ย ก็แต่งเป็นสีดำมาให้ นะครับผมแล้วก็มีกรอบไฟประตูหลังมาให้นะครับผม นี่ ครับผมมีไฟเบรกดวงที่3มาให้นะครับผมแล้วก็มี กล้องมองหลังมาให้ด้วย นี่มี Toyota Hilux Revo นะครับผม ตรงนี้ก็จะแต่งคล้ายๆล็อกโคนะครับผม นี่เดี๋ยวข้างในจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูกันต่อเลย นี่นะครับมาข้างในนะครับผม เปิดประตูมา อันนี้เปิดได้นะครับผมเป็นบัตร Smart Cab นะครับผม ด้านหลังก็ สามารถนั่งได้นะครับผมแต่ตอนนี้กฎหมายออกห้ามนั่งแล้วนะครับผม แล้วก็มาตรงนี้เลยนี่ มีช่องใส่ขวดนะครับผมแล้วก็ช่องใส่ของหรือเอกสาร ได้มานิดหน่อยนะครับผม แล้วก็มีที่ปรับกระจกมาให้นะครับผม แล้วก็ไอ้ปุ่ม2อันเนี่ยนะครับผมปุ่มสีดำเนี่ยคือปุ่มเปิด Carryboy นะครับผมส่วนปุ่มสีแดงเนี่ยคือปุ่มไล่ฝ้า Carryboy นะครับผม แล้วก็นี่ภายในยังสะอาดสะอ้านอยู่เลย ข้างในเนียมมากเบาะยังนุ่มฟูอยู่เลยนะครับผม แล้วก็มี จอของ PIONEER มาให้นะครับผมสามารถต่อบลูทูธ USB ได้นะครับผมฟังวิทยุ FM อะไรได้หมดเลย นะครับผมแล้วก็นี่ มีลำโพงมาให้ข้างหน้านะครับผม แล้วก็มีลำโพงตรงกลางมาให้ นะครับผม คันนี้นะครับเป็นเกียร์ manual นะครับผม แล้วก็จะมีโหมด Eco กับโหมด Power Mode มาให้นะครับผมเผื่อใครอยากขับซิ่งๆหรือขับแบบประหยัดน้ำมันนะครับผม นี่ก็เป็นเบาะผ้าดำนะครับผม สวยงาม นะครับผม ตรงนี้ก็มีกล้องช่องใส่เก็บของให้ นะครับผม นี่อันนี้เบาะคนนั่งนะครับผม เบาะก็ยังคนนั่งก็ยังฟูนุ่มอยู่เลยนะครับ ส่วนด้านหลังขับแคปนะครับผมก็จะมีลำโพงมาให้อีกนะครับผม ลำโพงเนี่ยบอกเลยว่าเป็นลำโพงแบบรอบทิศทางนะครับผมลูกค้าหมดไปหลายหมื่นมาก ลูกค้าเขาบอกเจ้าของเขาบอกผมมานะครับผม นี่ เดี๋ยวจะพาไปชมห้องเครื่องกันต่อนะครับผมว่าเป็นยังไง นี่นะครับผมภายในห้องเครื่องนะครับ ข้างบนก็จะมีฉนวนกันความร้อนไม้นะครับผมนี่ตะเข็บยังเดิมๆหมดเลยนะครับผมไม่มี ชนหนักหรือเจออุบัติเหตุอะไรเลยนะครับผม อันนี้เป็นเครื่อง 2004 นะครับผมเป็นตัว J นะครับภายในก็สะอาดสะอ้านนะครับ ภายในห้องเครื่อง นี่ตะเข็บอะไรยังอยู่เดิมๆครบๆอยู่เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปสรุปให้ฟังนะครับผม โอเค เอาละครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับรถยนต์ TOYOTA HILUX REVO ปี 2018 เครื่อง 2.4J นะครับผมเนี่ยใครได้ไปบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆนะครับผมราคาป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่ 680,000 บาทนะครับผมแต่ตอนนี้ผมขายในราคา แค่
518,000 บาท
ได้ไปเนี่ยคุ้มมากเลยนะครับผมได้ทั้ง Carryboy ได้ทั้งแร็คหลังคาแล้วก็ ชุดเครื่องเสียงจัดเต็มรอบทิศทางเลยนะครับผมแล้วก็ได้แม็กขอบ 16 ด้วยนะครับผม บอกได้เลยว่าสวยมาก ถ้าเกิดใครอยากมาดูตัวจริงเนี่ยสามารถมาดูได้เลยนะครับผมของผมอยู่แถวนวมินทร์นะครับผมใกล้ๆแฟชั่นหรือช็อกโกแลตวิวนะครับผมหรือใครอยากขอ location เนี่ยก็ขอได้เลยนะครับผมหรือโทรสอบถามเส้นทางได้เลยนะครับผมที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับแล้วก็ใครอยากจะจัดไฟแนนซ์ก็ขอคำปรึกษาได้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ขอจบลงเป็นเพียงเท่านี้นะครับผมและคันต่อไปเนี่ยจะเป็นรถอะไรนะครับผมก็ติดตามชมกันตอนต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ